เดี๋ยวเรามาสาบานรักกันนะชีบา
ลีซอกูแอบดูมึงอยู่นะ
ว่าไง ขอโทษนะหวานไปนิดนึง โอ้โห ตัดสูตรมาแต่งงานเลยเหรอ
โอ้โห
ฮะ
อยู่กะเหลี่ยงมึงหาเงินที่ไหนไปซื้อสูตร
เดี๋ยววันนี้เรามาสาบานรักกันทีละคู่นะทุกคน
กะละมังนั่ง
ก้อนหินก้อนนี้มันเยอะไปหน่อยแป๊บนึง เยอะไปหน่อยนิดนึง
โยนหินได้ด้วย
สวยจังเลยนะวันนี้ชุดเจ้าสาวใช่ไหม
นี่ไง ก็ใส่มาคู่กับพี่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
สีเดียวกันเลยใช่ไหมใส่มาคู่กันเลยเจ้าสวย
สีเดียวกันเลย วันนี้
เฮ้ย
รู้
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะเจ้าแม่ถีบหลังกูวะเนี่ย
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่
เฮ้ย
เออ
พงหญ้าสั่นๆข้างหลังพงหญ้าสั่นๆ
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่ข้างใน
อะไรวะ
รีซอร์มึงใจเย็นๆรีซอร์มึงค่อยๆเขย่ารีซอร์
อะไรวะ
เย้ อุ้ย อาศัยหนามไผ่ตังแมว
เดี๋ยวเรามาสา
โอ้
สนจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาสาบานรักกันทีละคู่นะ ข้าแต่เจ้าแม่ดอยผีฟ้า วันนี้ข้าพเจ้าลีซอ
อืม
จะขอเจ้าแม่
อืม
และเจ้าพ่อ
อืม
ดูแลชีวิต ของกาสลอง
โอเอ๋ โอเอ๋
มึงพูดกันเหรอ พูดกันเหรอ
ไม่สงสัยใครมาหาทอดแห
เออ จะขอชีวิตดูแลชีวิตของกาสลอง นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเจ้าแม่ แห่งดอยผีฟ้า จงโปรดรับรู้และเป็นพยานรักด้วยเถิด
สาธุ ข้าพเจ้ากาสลอง จะขอสัญญา ว่าจะรักพี่ลีซอ ขอให้เจ้าแม่ดอยผีฟ้า ช่วยเป็นสักขีพยาน ให้ความรักของเราทั้งสองคน อย่าได้มีวันพลัดพรากจากกัน สาธุ
ดีแล้วจ้ะ ชีบาเลย
สาธุเจ้าแม่ดอยผีฟ้า ข้าชีบา รักมัคคินด้วยใจจริง ขอให้ความรักครั้งนี้ จนอยู่ไปจนกว่า ฟ้าดินจะสลาย ขอเจ้าแม่ดอยผีฟ้า จงรับรู้และเป็นพยานด้วยเถิด
สาธุ เจ้าแม่ดอยผีฟ้า ขอให้ความรักของมัคคินกับพี่ชีบา อยู่จนนิรันดร์ด้วยเถิดสาธุ
สาธา
สาธุ
เขาดอยผู้ประชา
โอ้พูดไม่ค่อยชัด
สาธุข้าแต่เจ้าแม่ดอยผีฟ้า
ดอยผีฟ้า
ข้าชีวะ
ชีวะมึงเป็นผีเหรอ
ชีวะ
อ๋อชีวะมึงช่วยแปล
ช่วยชีวะ ข้าขอสัญญาว่าจะรักกายศาสตร์
อะไรจ๊ะ
นอก
จริงเหรอ
ขอสัญญาสาบาน
สาบานสาบานอย่าสาบานเลยเดี๋ยวตาย
นอกจากคนอื่น มึงอยู่เฉยๆ
อ้าว แม่งลงมาด้วย
ที่หาแน่ ข้าจะรักกายศาสตร์จงชีวิตจะหาไม่ แม่งออกจีนแล้วกู
ค่ะ เซมีชื่อว่ากายศาสตร์ ขอสาบานว่า
ของกูอะชิหาย
อย่ามาใกล้ๆพี่
มึงไม่รู้เลย
ขอสาบานว่าจะรักผู้ชายคนนี้คนเดียว ขอแค่เพียงว่าผู้ชายคนเนี้ยอย่าเห็นคนอื่นสำคัญกว่าครอบครัวก็พอ
ไม่มีใครสำคัญเหมือนมึงแล้ว
สาธุ มึงก็หึงเนาะกูยิ่งกระเทาก็ยิ่งกระหึงไอ้นายดึงไม้ปลดหนีเด้อ สาธุข้าแก่ถ้วยฐานกะละมังหม้อ เมียข้ามีชื่อว่ากะละมังข้าจะรักกะละมังเทิดทูนกะละมังขอไอ้นั่นของเมียใหญ่เท่ากะละมังเถอะ หัวใจ
อย่า
รักกะละมังตลอดชีวิต อะไรวะ
มันหาของชกสารกินในพวกหมูนี่ แม่งบาปกรรมขโมยเงาะสาร ไอ้เติ้ลไอ้จังไรไอ้
ไอ้เวียนมึงเห็นทำไมไม่ห้ามเขา
แล้วแม่งยิบพิษยิบเอาดอกดาวเรืองไปกินซะมึง
ถือตากะละมังแล้วใช่ไหม
กะละมัง
สาธุข้าแต่เจ้าแม่ปอบผีฟ้า
ดอยผีฟ้า
ดอยผีฟ้ามึงจะเอาปอบมากินตับกินพุงผัวมึงเนี่ย
ข้าขอสาบานว่า
อย่า
ข้าจะรัก และดูแล ผัวแก่
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้สมมึงเป็นคน
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
คู่กับกูกำลังสาบานมึงจะดีอะไร
ไอ้ นั่นกูแล้วดีกว่าเนี่ยโอ้ก็คนรักกันพวกมึงนี่เนาะ
มึงรอกระมังกูสาบานเสร็จก่อน
ข้าจะรักและดูแลผัวแก่ของข้าคนนี้ตาซี่อายุขายจ้ะ
กะละมัง
จ้ะ
มึงเสียงสูงเขาไปได้เนี่ย เสียงสูงรักรักรัก
เจอเลยพ่อ
คู่สุดท้าย ผัดหมี่มึงจะไปถึงไหนวะ
มึงอยู่เฉยๆพัดหมี่กูขายรออยู่ นางลุกขึ้นเด้อ
อุ้ยจับมือด้วย อายายพ่อ ขอให้หมี่มึงเจ๊
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงปกป้องพระรัตนตรัย
ไอ้พ่อ บารมีพระพุทธธรรมให้ปกป้องพวกเรา
ขอให้กับศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่
ดอยผีฟ้า
ดอยผีฟ้านี้จงปกป้องความรักของเราทั้งคู่นี้ให้อยู่ยั่งยืนตลอด
ไอ้พ่อ
อะไรว่าเล่นตามเรื่องพวกมึงเฉยๆดิ กูก็เพิ่งได้เล่นเรื่องนี้เลย
ไม่ พอกูตามเรื่องแต่มึงอะตามอารมณ์ตัวเองกูรู้สึกขอให้มีแม่เจ๊ง
นางนะ พวกคนอื่นมันอิจฉาเรา
ชอบ
จริง
ชอบชอบจริงนะน่ะดูออก
วันนาบอกเจ้าภาพเดินล็อกเรื่องนี้เยอะๆ
ไอ้พ่อ
ที่ไปอยู่กับรุ่งฟ้าก็ไม่ได้เพราะรุ่งฟ้าหรอก
เพราะอะไรหนู
ไปอยู่ก็เพราะว่ากระติกนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ผีขโมย โอ้
โอ้
น้ำดงน้ำแดงกุมารมึงก็ไม่เว้น
ไอ้เวรมึงหิวมาจากไหนวะน่ะ
ศาลเจ้าแม่แรง
ไอ้พวกนี้มันลูกหมอปลาหรือ
เอางี้
อธิษฐานสาธุอะไร
เอ้า โถยแล้วไม่มีใครเตือนเลย
อะไรพี่ต่อ
ฉันต้องไปเอาดอกไม้ประจำถิ่นบนยอดเขามาถวายเจ้าแม่ในวันแต่งงาน
อ้าว
ไม่มีดอกไม้มาไหวเจ้าแม่
โถเอาอย่างนี้
เอาไงดี
เดี๋ยวเราช่วยๆกันไปเอางี้กาสลองไม่ต้องไปพี่โกกาสลองเหนื่อยอยู่ตรงรอพี่ตรงนี้อีกไม่เกินครึ่งชั่วยามเดี๋ยวพี่รีบมา
เออ
ไปไปพวกเรา
ได้จ้ะได้จ้ะพี่รีบไปแล้วรีบมานะ
ไป ไปพวกเราไป
จะอยู่ได้ไงเนี่ย
ไปกันไปกัน
กะละมังไปด้วยกันไป
ฉันรออยู่ที่นี่นะพี่นะ
เออรอนะน้องกะละมัง
จ้ะ
ไปไปกะละมังกะละมังโอ้โหไม่เกาะกันนะโผนี่
ตายจริง ลืมของสำคัญได้ยังไงเนี่ย
ราช